อ้าย น้องขอถามกำก่ะ ถ้าอ้ายถูกหวยอะ อ้ายจะเอาตังค์ไปไว้ไหน
อ้ายยกหื้อน้องหมดเลย
ใจ้ อัน ถ้าอ้ายขายตี้ได้เหรอ อ้ายจะเอาตังค์ไปเยียะหยัง
ขายตี้ได้ อ้ายก็จะยกหื้อน้องหมดเลย
เฮ้ย อัน
อะหยัง มันยัง หวยก็ยังบ่ถูก ตี้ก็ยังบ่ได้ขายเตื้อ
วันนี้เงินเดือนออก ก็ขนาดตี้กับหวยอะ ถ้าขายได้ ถ้าถูกหวยจะเอาตังค์มาหื้อน้องเลย อันนี้เงินเดือนออก เอามาละ
ก็
ซ้อมไว้
เงินเดือนอ้าย มันก็ต้องใจ๊ ต้องจ่าย ต้อง
กี้จั่วอะ แสดงว่าตะเกียะ ถ้าสมมุติว่าขายตี้ได้ถูกหวยจะเอามาหื้อน้องอะ ก็จั่วก่ะ อ้ายนี่อย่างใดขายฝัน เมาแล้ว
อย่างใดเนี่ย เตียวมายั่วประสาทหาเรื่องผิดหัวกั๋น แล้วก็เตียวหนีเนี่ยนะ โอ้ วันๆ พันกว่าเรื่อง โรคจิต